ดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ น้องๆเขาจะมา ประชาสัมพันธ์นี้นะคะ
นี่ของพี่มีภาพนิ่งของฟุตบอลจาง รอพี่เลิศพี่เลิศ โอ้ฟิตว่ะฟิตว่ะ
พี่วานอยู่ตึกนู้นครับ
ได้
อ๋ออยู่ตึก
คือพี่วานเขามีโต๊ะเยอะมากพี่
โตเยอะ
เขาดูทั้ง
ดูหลายที่มากค่ะวันนี้ติดประชุมอยู่โทษทีค่ะพี่ก็เลยมาไม่ทัน
ดูหลายที่ ครับไม่ครับยินดีครับพี่ก็มาอยากจะให้ พี่ๆสื่อมวลชนครับช่วยกันโปรโมทให้คนไทยเนี่ยมาเชียร์ทีมชาติไทยมากๆในการแข่งขัน
เก๋
AFF ซูซูกิคัพ 2012 นะครับ ฟุตบอล
มอบตรงนี้เลยครับพี่
ไหนครับช่วยอยู่
พี่กุ๊กดึงนิดนึงพี่ให้เห็น
อ่า
มา
โอ้จังหวะสุดยอดเลย